แต่ว่าเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องของปริมาณฝนที่มากผิดปกติและตกแช่แบบนี้นะครับก็เราต้องไปหาคำตอบกันซึ่งตอนนี้นะครับก็ดร.ธรณ์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับนักวิทยาศาสตร์ขออภัยฮะดร.ธรณ์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเลเนี่ยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว
อืม สวัสดีค่ะ
ดร.ธรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อวานเห็นอาจารย์เขียนถึงเรื่องเหตุการณ์ที่หาดใหญ่อยู่แล้วก็อาจารย์บอกมี3ข้อที่จะต้องเป็นจุดสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่า3ข้อนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจารย์ทบทวนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คงไม่ใช่ที่หาดใหญ่ที่เดียวนะฮะพูดถึง
ครับ
ค่ะ
ภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดนะครับทั้ง
ครับ
ค่ะ
สตูลทั้งปัตตานีและอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะที่เกิดขึ้นอย่างแรกคือลานีญา
ลานีญา
เนี่ยตอนนี้เราก็รู้ว่าเราโดนลานีญาอ่อนๆนะฮะเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นลานีญาก็คือจะมีฝนชุกผิดปกตินะฮะความชื้นจะมาจากทะเลจีนใต้พัดตามลมเข้ามาเมืองไทย
ครับ
นะครับ ข้อที่สองก็คือเรื่องของฝนแช่
ครับ
ในที่นี้ก็คือร่องมรสุมหรือเมฆฝนเนี่ยอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไปไหนเป็นเวลานานทำให้
อืม
ครับ
ค่ะ
ฝนตกซ้ำซ้อนในพื้นที่นั้นติดต่อกัน อันที่สามก็คือเรื่องของโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
การระเหยของน้ำในทะเลเพิ่มขึ้นอากาศจุไอน้ำได้มากขึ้นเมฆฝนที่เราเห็นแต่ละก้อนในยุคนี้เทียบกับเมื่อ
ครับ
30-40 ปีก่อนมีน้ำมากกว่ากัน 30-40% เมื่อทุกอย่างมารวมตัวกันมันก็กลายเป็นว่าเมฆฝนที่มีน้ำเยอะแยะจากโลกร้อนจากลานีญาเนี่ยมา
อืมครับ
ตกแช่ อยู่กับพื้นที่นั้นติดต่อกัน 3-4 วัน 5 วัน มันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำฝนเนี่ยสูงจนน่าตกใจ300
อืม
400 500 มิลซึ่งเป็นปริมาณน้ำฝนที่มันเยอะมากอย่างที่ไม่เคยมามีฮะ
อืม
อืม
ไอ้จากเรื่องที่มันมีความรุนแรงขึ้นเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยโลกร้อนมันมีส่วนเยอะขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ส่วนเยอะเลยครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ 40-50 ปีก่อน โอกาสที่เราจะโดนไอ้ภัยธรรมชาติแรงๆจากน้ำท่วมนะเราพูดกันถึงน้ำท่วมอย่างเดียวเพราะว่าเมืองไทยคงเป็นน้ำท่วมเป็นหลักนะฮะน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
3-4 เท่าถ้าเกิดโลกอุณหภูมิ
อืม
1.5 องศาแล้วถ้าเกิดโลกร้อนหนักขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งมันกำลังเป็นอยู่เนี่ยในอีก 30-40 ปีเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า
โอ้ครับ
หรือถ้าอีก 75 ปีเนี่ยอาจจะเพิ่ม 40 เท่า
อืม
โอ้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องโดยตรงครับ
แล้ว ที่ แล้วอย่าง Rain Bomb ที่ว่าเนี่ยอาจารย์มันตอนหลังเราใช้คำนี้กันเยอะเนาะมันจะเกิดขึ้นแบบ มันจะเราสามารถตั้งตัวได้ไหมเราสามารถเตรียมตัวได้ไหมคะอาจารย์หรือมันจะไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้
คือ rain bomb เนี่ยมันเป็นศัพท์สองอันนะฮะอันนึงเป็นศัพท์ทางวิชาการทางด้านอุตุนิยมวิทยาอันนั้นเป็นแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่อีกศัพท์หนึ่งที่คนใช้กันทั่วไปเนี่ยก็คือฝนตกระดับ100 200หรือมากกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเหมือนกับระเบิดฝนเนี่ยอันนี้เป็นศัพท์ทั่วไปตอน
อืม
ครับ
นี้เรากำลังพูดกันศัพท์ทั่วไปเราไม่ได้พูดถึงปรากฏการณ์ทางวิชาการนะฮะเราพูดถึงศัพท์ทั่วไปก็ใช้กันทั่วไปละนะฮะซึ่งอันนั้นก็หมายถึงฝนตก
อืม อืม ค่ะค่ะ
ปริมาณ100 200 300 500อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าเกิดขึ้นได้อีกไหมก็คำตอบก็คือเกิดขึ้นได้อีกก็ยากที่จะทำนายด้วยว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนอาจจะ
ครับ
อืม
ทำนายล่วงหน้าได้วัน2วัน3วันแต่มันไม่เหมือนกับไต้ฝุ่นที่เราจะทำนายได้ระยะยาวแต่จริงๆถ้าเกิดเป็นเรนบอมจริงๆถ้าเกิดในกรุงเทพอย่างที่ตกกันมา150น้ำท่วมแจ้งวัฒนะอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
อันนั้นทำนายแทบจะไม่ได้เลยฮะมัน
ค่ะ
<chuckles>
จะแช่มันก็แช่
ครับ
อ๋ออย่างที่เกิดภาคใต้ตอนนี้ก็คือลักษณะของการตกแช่อย่างเงี้ยเป็นหลักไหมอาจารย์หรือว่าให้น้ำหนักกับอันไหนมากกว่ากัน
อืม
มันพอๆกันนะฮะตกแช่จริงๆก็อาจจะเกิดขึ้นมาจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศด้วยซ้ำ
พอๆกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เราก็คงไม่มีความสามารถในการที่จะทำให้มันไม่ตกแช่ได้
อืมค่ะ ค่ะ อืม
เทคโนโลยีโลกเราไม่ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราต้อง
อืม
ตั้งสติว่าเราอยู่ในโลกยุคใหม่ยุคที่ทุกอย่างแปรปรวนไปหมดความ
ค่ะ
ครับ
คิดในอดีตว่าตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมน้ำไม่มาเร็วลืมไปให้หมดมันไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วพยายาม
ครับ ครับ
อืม
ปลอดภัยไว้ก่อนถ้าเกิดจำเป็นต้องออกก็ออกก่อนอะไรอย่างนั้น
ครับ อืมอาจารย์ปกติเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ลานินญาหรือว่าเอลนิโยเนี่ยมันจะสลับกันเป็นช่วงๆเป็น circle circle ใช่ไหมฮะไอ้ปรากฏการณ์ลานิญาของช่วงเนี้ยมันจะหมดในช่วงไหนหรือยังไงฮะหรือจะเจอในกี่ปีฮะ
ลานิญาพวกนี้หมดประมาณกุมภามีนาครับ
ปี
แล้วก็เป็น
อืม
หน้า
ลานิญาระดับอ่อนนะฮะเพียง
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าจะเจอในกี่ปีไม่มีใครตอบได้แต่ภายใน3 ปี 5 ปียังไงก็เจออีก
อืมครับ
อืม ตอนนี้การปฏิบัติการมันยุ่งเหยิงวุ่นวายมากอาจารย์แล้วคนเดือดร้อนเยอะมากอาจารย์อยากจะมีข้อแนะนำอะไรถึงการเตรียมตัวเตรียมรับเหตุฉุกเฉินเหล่านี้บ้างคะอาจารย์
คือ ก็คือคราวหน้านะฮะคราวนี้มันคงเตรียมรับไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน
คราวนี้ ไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ถ้าเกิดคราวหน้าก็คือเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะแล้วเราต้องไม่ประมาทพยายามคิดอะไรที่มันเลวร้ายเข้าไว้ก่อนในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย
อืมอืม
เลวร้ายก่อนดีกว่าแล้วก็อย่าพยายามติดถ้าเกิดติดอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องยาวเลยนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ขอความช่วยเหลือก็ความช่วยเหลือก็ไป มันก็ไม่ได้มาเร็วขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มผู้คนเสี่ยง ผู้ชราพ่อแม่ชราแล้วอะไรเนี่ยถ้าเราไม่อยู่ก็พยายามต้องหาคนไปดูแลพยายามมาให้ท่านออกมาข้างนอกจาก
อืม
ครับ
เขตที่ อันตรายมันหลายต่อหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
ขอให้เข้าใจว่าคิดในแง่ร้ายไว้ก่อนเรื่องภัยพิบัติแง่ร้ายไว้ก่อนแล้วก็
ครับ
อย่าประมาทแล้วก็หาข้อมูลให้มากที่สุดนะฮะ
ครับและในส่วนของภาครัฐเองจะต้องเรียนรู้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกต้องมีการเตรียมพร้อมอะไรมากกว่านี้ฮะอาจารย์ครับ
คือ การเตรียมรับสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยคือลดรับปรับตัวสิ่งที่เราพูดกันเยอะมากคือลด
ครับ
เศรษฐกิจ low carbon net zero อีก30 ปี25 ปีว่าไป
ครับ
นะฮะแต่ไอ้ที่เราต้อง เจอตอนนี้เราจะเจอหนักขึ้นเรื่อยๆไปอีก25 ปีเนี่ยคือรับมือกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็การปรับตัวให้ไปอยู่ต่อได้เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยต้องให้ความรู้ให้มากขึ้น
อืม
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีความรู้หนักขึ้นเด็กๆเรื่องอะไรต่างๆคนไทยต้องมีความรู้เรื่องโลกร้อนและการรับมือจากภาวะของฝนผิดปกติเนี่ยมากกว่านี้อีกเยอะมากซึ่งอันนั้นก็จะ
อืม
อืม
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่ต้องให้ความรู้ไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วทุกคนรอความช่วยเหลืออย่างเดียวยังไงความช่วยเหลือมันก็ไปไม่เร็วพอแล้วก็ไม่มากพอครับ
ครับ ครับอืม
อืมค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์โพสต์ไว้กฎข้อแรกของการ ของเรื่องภัยพิบัติคืออย่าเอาตัวเองเนี่ยให้เป็นผู้ที่ ประสบภัยจนช่วยตัวเองไม่ได้อาจารย์ตรงนี้อยากให้อาจารย์เน้นย้ำขยายความเพิ่มอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
อันนั้นสำคัญที่สุดแล้วครับว่าเราจะไม่ถ้าเกิดเราติดเมื่อไหร่เราต้องรอความช่วยเหลืออย่างเดียว
อืม
ครับ
อย่างคนนี้เนี่ย 80,000 คนเรือยังมีถึง 100 ลำโอ้โห
อืม ค่ะ
กว่าความช่วยเหลือจะมามันไม่ได้มาเร็วขนาดนั้นแล้วก็มีน้ำเชี่ยวเข้าไม่ได้ต่อให้รู้ก็เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
ครับ
เป็นผมเนี่ยถ้าเกิดผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วผมออกก่อนนะฮะหรือถ้าเกิดยังไงก็สต็อกอาหารเตรียมไว้ให้พร้อม5
อืมอืม
วัน 7 วันไม่เกิดผมก็กินต่อไปไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
ให้คิดในแง่ร้ายนะฮะ
ครับอืม
อย่าประมาทเด็ดขาดคิดในแง่ร้ายแล้วก็ลื
ให้ ประเมินร้ายไว้ก่อน อืม
อืม
มให้ความคิดเก่าๆว่าไม่เคยท่วมน้ำมาไม่
อ๋อครับ
เออๆ
เร็วลืมให้หมดเถอะโลกเราตอนนี้โลกร้อนแล้วมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันจบไปแล้วความคิด30-40 ปีก่อน20 ปีก่อนว่าน้ำไม่เคยท่วมถึงมันลืมไปให้หมดส่วนนั้นคือส่วน
อืมๆ
อืม
ที่ต้องลืมไปให้หมด
คือ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยภาคใต้ก็เป็นแบบนี้แหละฝนตกอยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้ลืมแบบนั้นได้เลยใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าดูจากข้อมูลที่อาจารย์โพสต์เนี่ยประเทศไทยติด1ใน10ประเทศที่เสี่ยงน้ำท่วมจากโลกร้อนมากที่สุดด้วยเราประมาทไม่ได้อีกต่อไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
อันนั้นชัดเจนนะฮะอันนั้นเป็นการประเมินของโลกนะฮะเขาจะประเมินว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความเสี่ยงจากภัยโลกร้อนระดับไหนยังไง
อืม
ครับ
ของเราเนี่ยในเรื่องของ
อืม
flooding หรือของน้ำท่วมเนี่ยของเราติดอันดับเลยครับ
อื
ติดอันดับ 1 ใน
อืม
10 อันดับนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย
ม
ของเมืองไทยเนี่ยรับมือโลกร้อนอย่างเดียวหนักๆก็คือภัยพิบัติน้ำท่วม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ทุกหน่วยงานทุกอะไรก็ต้องยกระดับกับการรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมเป็นพิเศษประชาชนผู้คนก็ต้องยกระดับรับมือไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่
อืม
ทุกภาค
ที่โดนพายุ
ครับ
รวมถึงกรุงเทพเรืออะไรต่างๆที่อาจจะโดนเลนบอมน้ำเข้าบ้านได้เสมอ
ครับ
ยก
อ๋อค่ะ
อืม
ระดับครับ
ค่ะอาจารย์ประเมินว่าสถานการณ์จากนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจะดีขึ้นจะเลวร้ายลงหรือไม่อย่างไรคะ
คือน้ำเนี่ยมันก็คงจะเริ่มเบาลงแต่คนก็ติดมานานหลายวันแล้วก็
ครับ
หิวเนาะ
ถ้าเกิดติดต่อไปมันก็ต้องเลวร้ายลง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันไม่รู้จะบอกยังไงฮะ
อืม อาจารย์เสริมถ้าอยากจะบอกอะไรหรือว่าแนะนำอะไร ภาครัฐเพิ่มเติมเนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเขาทำอะไรบ้างอะคะ
ก็คือมีศูนย์ติดต่อกู้ภัยด้านนอกที่เข้าไปมีการแบ่งระดับว่า
ครับ
ส่วนไหนต้องไปไหนแล้วที่ควรจะต้องใช้ก็คือเอาโดรนเข้ามาช่วยเพราะว่าจะเอาคนออกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ได้สิ่งจำเป็นที่คนต้องการมากๆยาหรืออะไรต่างๆ
อืม
อ๋อครับ
สามารถเอาโดรนเข้าไปช่วยได้
อื
อื
ม
มค่ะโอ้โฮขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์สำหรับวันนี้เราก็ส่งกำลังใจกันนะคะอาจารย์คะยังไงอาจารย์มีอะไรอยากจะส่งท้ายไหมคะเชิญเลยค่ะ
ทุกคนเป็นห่วงคนไทยไม่ต้องห่วงนะฮะน้ำใจเราเยอะอยู่แล้วก็ถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ได้จริงก็บริจาคไปยังไม่ต้องลงไปนะฮะตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเราไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรืออะไรไม่ต้องลงบริจาค
ครับ ครับ
ข้าวของตามแหล่งที่เราเชื่อถือได้ไปแล้วก็
ครับ ครับ
สำหรับคนที่มีญาติพี่น้องอยู่นั้นก็ปลอบประโลมไว้อย่าให้ตกใจอย่าให้พานิคอะไรพวกนั้นไปท
อืม
ครับ
ำไปอย่างนั้นก่อนนะ
ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขอบคุณมากครับ
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะอาจารย์เป็นนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมคือถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับทะเลเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติเนี่ยเราก็จะเชิญอาจารย์มา
จะ